วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหลังคาตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆในบ้านของเรานะครับ ก็คือหลังคา Metal Sheet นั่นเองครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรามักจะเห็นหลังคา Metal Sheet อยู่ตามข้างบนโรงงานถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วนของกันสาดบ้าง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่า Metal Sheet เนี่ยเข้ามามีบทบาทในบ้านของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งเหตุผลหลักๆเลยก็คือหนึ่งครับมันติดตั้งง่ายติดตั้งได้เร็วนั่นเองครับ เวลาเรารีดมาเราก็รีดเป็นแผ่นยาวๆใช่ไหมครับ ช่างชอบครับเพราะว่าแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับหลังหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือมันมีพื้นที่ซ้อนทับค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เวลาที่รีดมาเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับแล้วก็มาซ้อนทับด้วยนู่นนั่นนี่ครับทำให้โอกาสรั่วเนี่ยน้อยครับเจ้าของบ้านก็ชอบนะ แล้วสุดท้ายเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้บ้านแบบ modern modern แบบ slope แบบต่ำๆแบบนี้เลยนะครับคุณไปใช้กระเบื้องหลังคาคอนกรีตเนี่ยผมว่ารั่วแน่นอนก็เลยเป็นที่มาครับว่าเขามาใช้เป็นแผ่นเมทัลชีทแบบนี้กันนะครับแต่ว่าแผ่นเมทัลชีทเนี่ยก็มีข้อเสียหนักๆเลยครับก็คือหนึ่งในเรื่องของความดังของเสียงนั่นเองครับลองเคาะดูครับ มันก๊องแก๊งมากถูกไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของความร้อนครับ เวลาความร้อนผ่านมาเนี่ยเมทัลชีทมันเป็นเหล็กนะครับ มันก็กันความร้อนไม่ค่อยจะอยู่ เลยเป็นที่มาครับว่าของ SCG เนี่ยเขาได้ออกกระเบื้องหลังคาตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่า metalluxe นะครับ โดยตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวกระเบื้องหลังคารุ่น Lon Snap Lock ซึ่งเขามีเทคโนโลยีทั้งตัว Noise Shield นะครับแล้วก็ Heat Shield ตัว Noise Shield เขาก็จะลดเสียงนะครับได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ตัว Heat Shield ครับก็จะสามารถลดความร้อนได้ดีกว่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ